สวัสดีครับ พวกเรานักเรียนโรงเรียนพิมพ์รัฐประชาสรรค์วันนี้จะมานำเสนอโครงงานวิทยาศาสตร์ เรื่องเครื่องดูดฝุ่น mini จากวัสดุเหลือใช้ในโรงเรียน
กับผมนายวัชระคิดลำ
กับผมนายอนุวัฒน์ปิ่นแก้ว
และผมนายฉัตรตะวัน อิ่มพยง
เชิญรับชมรับฟังได้แล้วครับ
สวัสดีครับ พวกเรานักเรียนโรงเรียนพิมพ์รัฐประชาสรรค์
วันนี้จะมานำเสนอโครงงานวิทยาศาสตร์ เรื่องเครื่องดูดฝุ่น mini จากวัสดุเหลือใช้ในโรงเรียน
กับผมนายวัชระคิดลำ
กับผมนายอนุวัฒน์ปิ่นแก้ว
และผมนายฉัตรตะวัน อิ่มพยง
เชิญรับชมรับฟังได้แล้วครับ
มูลเหตุจูงใจนะครับ เนื่องจากโรงเรียนของเรามีขวดขยะพลาสติกจำนวนมาก เราจึงนำมาประดิษฐ์เป็นเครื่องดูดฝุ่น mini เพื่อใช้ทำความสะอาดในที่ที่อุปกรณ์ทำความสะอาดไม่สามารถเข้าถึงได้ วัตถุประสงค์นะครับ ข้อ 1 เพื่อประดิษฐ์เครื่องดูดฝุ่นใช้ ข้อ 2 เพื่อนำขยะกลับมาใช้ให้เกิดประโยชน์ ข้อ 3 เพื่ออนุรักษ์สิ่งแวดล้อมในโรงเรียน สมมติฐานนะครับ ข้อ 1 รูดูดฝุ่นของเครื่องดูดฝุ่นแบบตั้งตรง จะมีรูอยู่ที่แกนหมุนใต้ขนแปรง 2. ตัวเก็บและกักฝุ่นอุปกรณ์นี้จะทำหน้าที่กันและกักฝุ่นที่ติดมากับอากาศ 3. อุปกรณ์ประกอบการดูดฝุ่นอุปกรณ์ดังกล่าว จะประกอบเข้ากับเครื่องโดยจะสวมเข้ากับรูดูดฝุ่น ต่อไปจะเป็นขั้นตอนการทำนะครับ ขั้นตอนที่ 1 คือตัดขวดออกเป็น2ส่วน ต่อไปขั้นตอนที่2นะครับ คือเราจะเจาะรูขวดด้วยคัตเตอร์ครับ2รู ต่อไปขั้นตอนที่3นะครับ คือเราจะต่อสายไฟเข้ากับมอเตอร์และรางถ่าน ขั้นตอนที่4คือใส่ถ่านครับ ต่อไปจะเป็นขั้นตอนที่5นะครับ คือใส่มอเตอร์เข้ากับ รูที่เราเจาะไว้ ต่อไปขั้นตอนที่6นะครับ คือใส่ใบพัดเข้าไปในมอเตอร์ที่เราใส่ไว้ ขั้นตอนที่7คือใส่แผ่นกรองฝุ่นครับ ขั้นตอนที่8คือเราจะใส่ สายยางเพื่อใช้ดูดฝุ่น ขั้นตอนที่9นะครับนำขวดมาต่อกันแล้วใช้เทปดำติด เพื่อให้ขวดอยู่ครับ ต่อไปขั้นตอนที่ 10 นะครับ ขั้นตอนสุดท้ายคือเราจะนำรางถ่านมาติดกับขวดครับ ต่อไปจะเป็นการทดลองการทำงานของเครื่องดูดฝุ่นที่เราทำไว้ครับ สรุปผลการทดลองนะครับ เครื่องดูดฝุ่นนี้ สามารถ ดูดเศษชอล์ก เศษฝุ่น และเศษกระดาษชิ้นเล็กๆได้ และสามารถดูดฝุ่น ในที่ที่อุปกรณ์ทำความสะอาดไม่สามารถเข้าถึงได้ได้เป็นอย่างดี